สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสมากๆเลย คือเรื่องปฏิกิริยาของศิลปิน ในยุคที่ AI เนี่ยกำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในแวดวง วัฒนธรรม แล้วก็ศิลปะ เราจะอ้างอิงบทความชุด Future Proof จาก The Verge เป็นหลักนะครับ ซึ่งเขาชี้ให้เห็นว่าแบบ แทบไม่มีมุมไหนของโลกศิลปะเลยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้
ใช่ค่ะ คือสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนเป็นคลื่นลูกใหญ่จริง ๆ นะคะ มันเข้ามาแล้วก็สร้างทั้งโอกาสใหม่ ๆ ที่น่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ท้าทายแล้วก็สั่นคลอน วิธีคิด วิธีทำงาน หรือแม้แต่โครงสร้างเดิมๆ ของวงการศิลปะไปเยอะมากเลย ในบทความเขาใช้คำว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทั้งกว้างขวางและสั่นคลอน คือ sweeping and destabilizing เลยค่ะ
ครับ ผมเองก็สนใจประเด็นนี้มาสักพักแล้วเหมือนกันว่าศิลปินเขามองเรื่องนี้ยังไงกันแน่ พอได้อ่านซีรีส์นี้ก็เห็นภาพชัดขึ้น ว่ามันหลากหลายมากจริง ๆ นะครับ คือมีตั้งแต่กลุ่มที่แบบเปิดรับเลย เอา AI มาเป็นเครื่องมือใหม่ ๆ ในการสร้างงาน
ค่ะ
ไปจนถึงกลุ่มที่ต่อต้านเลยก็มี หรือบางกลุ่มก็พยายามหาทางสายกลาง หาจุดที่มันสมดุลกันระหว่างเทคโนโลยีกับความเป็นมนุษย์ในงานศิลปะ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นสำคัญที่ซีรีส์นี้ชี้ให้เห็นนะคะ คือมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องการเลือกใช้เครื่องมือใหม่ ๆ เท่านั้น แต่ AI เนี่ยมันกำลังเหมือนกับบังคับให้ศิลปิน แล้วก็วงการศิลปะโดยรวมเลย ต้องกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานกันใหม่ว่า อะไรคือแก่นแท้ของการสร้างสรรค์จริง ๆ อะไรคือคุณค่าที่มนุษย์เรายังคงมอบให้กับศิลปะได้ ในเมื่อแบบเครื่องจักรก็สร้างผลงานที่น่าทึ่งได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
มันเหมือนเป็นการท้าทายให้นิยามบทบาทของศิลปินกันใหม่ในยุคนี้เลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ ครับว่า ศิลปินแต่ละคนเนี่ยเขาไม่ได้แค่นั่งรอดูผลกระทบอย่างเดียว แต่หลายคนก็ลงมือทดลองเองเลย อย่างในบทความมีกรณีของเกม puzzle เกมหนึ่งชื่อ The Root Trees Are Dead ที่ The Verge เล่าไว้ อันนี้น่าสนใจมาก คือเริ่มต้นเหมือนจะพยายามใช้ AI ช่วยสร้างเนื้อหาบางส่วน แต่สุดท้ายเหมือนจะไม่ work ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เคสนั้นน่าสนใจตรงที่ว่าตอนแรกทีมพัฒนาเขาพยายามใช้ AI สร้างพล็อตเรื่อง สร้างปริศนาในเกม แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันดูแห้งอะค่ะ คือมันขาดชีวิตชีวา ขาดมิติทางอารมณ์ที่ซับซ้อนแบบที่มนุษย์เข้าใจกัน สุดท้ายเกมมันกลับมาดีได้ก็เพราะว่าเขาตัดสินใจให้มนุษย์นี่แหละ เข้ามารับหน้าที่เขียนบทออกแบบปริศนาแทนทั้งหมดเลย
อ๋อ
มันก็สะท้อนให้เห็นว่าในบางเรื่องโดยเฉพาะที่ต้องการความเชื่อมโยงทางอารมณ์ หรือความเข้าใจบริบทมนุษย์ลึกๆ เนี่ย AI อาจจะยังแทนที่ไม่ได้ หรือยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ กับอีกตัวอย่างหนึ่งที่แนวทางต่างกันไปเลย คือศิลปินชื่อ Terence Broad อันนี้ทดลองในแนวที่ท้าทายมาก ๆ คือพยายามให้ AI สร้างภาพขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ให้ข้อมูลสำหรับฝึกฝน หรือที่เรียกว่า training data เลย ซึ่งปกติ AI มันต้องใช้ข้อมูลพวกนี้เยอะมากในการเรียนรู้สไตล์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การทดลองของคุณบรอดเนี่ยเหมือนเป็นการตั้งคำถามถึงขีดจำกัด แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ ของ AI เลยนะคะ คือปกติเนี่ย AI มันจะสร้างภาพโดยอิงจากสิ่งที่มันเคยเห็นเคยเรียนรู้มา แต่คุณบรอดเขาพยายามจะดูว่าถ้าแบบไม่มีข้อมูลตั้งต้นให้เลยเนี่ย AI มันจะสร้างอะไรขึ้นมาได้เองบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันอาจจะไม่ได้เป็นภาพที่สวยงามตามที่เราคุ้นเคยนะคะ แต่มันเป็นการสำรวจว่า AI สามารถมีสิ่งที่คล้ายๆ จินตนาการ หรือสร้างสิ่งใหม่จากความว่างเปล่าได้จริงหรือเปล่า
โอ้โห สนใจมาก
ซึ่งงานของเขาก็กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงในประเด็นนี้เยอะเลยค่ะ
ครับ ทั้งสองตัวอย่างนี้ก็ชี้เห็นภาพคล้าย ๆ กันนะครับว่า ศิลปินเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้ตั้งรับเฉยๆ แต่กำลังมีบทบาทสำคัญเลยในการทดลองกำหนดทิศทาง แล้วก็ตั้งคำถามต่อเทคโนโลยีนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
เหมือนพวกเขากำลังร่วมกันสร้างบทสนทนาว่า มนุษย์กับ AI เนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์กันยังไงในโลกของศิลปะต่อไป
ใช่เลยค่ะ มันคือกระบวนการค้นหาความเป็นไปได้ใหม่ ๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เหมือนเป็นการสำรวจนิยามของศิลปะ และความคิดสร้างสรรค์ในยุคดิจิตอลนี้ไปด้วย บางคนอาจจะมองว่า AI เป็นแค่เครื่องมือช่วยอำนวยความสะดวกเฉยๆ แต่บางคนก็มองลึกไปกว่านั้น คือตั้งคำถามถึงคุณค่าเฉพาะตัวของงานที่มนุษย์สร้าง หรือพยายามหาแนวทางทำงานร่วมกันที่มันลงตัวที่สุด ที่ดึงเอาจุดเด่นของทั้งมนุษย์และ AI ออกมาใช้
สรุปจากที่เราคุยกันมาแล้วก็จากข้อมูลที่ได้สำรวจมานะครับ ก็คือศิลปินกำลังเผชิญหน้าแล้วก็ปรับตัวกับ AI ในหลากหลายมิติมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับเอามาใช้เพื่อขยายขอบเขตงานสร้างสรรค์ของตัวเอง การปฏิเสธเพื่อยืนหยัดในคุณค่าแบบเดิม หรือการทดลองหาแนวทางใหม่ ๆ ที่แบบไม่เคยมีมาก่อนเลย
ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่น่าติดตามจริง ๆ
ครับ เป็นช่วงที่น่าจับตามองมากในวงการศิลปะตอนนี้
แล้วในเมื่อเทคโนโลยี AI เนี่ยมันก็จะยังอยู่กับเราต่อไป แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อย ๆ อย่างแน่นอนนะคะคำถามสำคัญที่ซีรีส์ Future Proof แล้วก็การคุยของเราวันนี้อาจจะทิ้งไว้ให้เราคิดกันต่อก็คือ อะไรอาจจะเป็นระยะถัดไปของปฏิสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับ AI นอกเหนือจากการตอบสนองที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเปิดรับ ต่อต้าน หรือหาจุดสมดุล ซึ่งทั้งหมดนี้อาจเป็นแค่บทเริ่มต้นของการเดินทางนี้ก็ได้นะคะ แล้วในอนาคตล่ะ ประสบการณ์ของเราในการเสพงานศิลปะมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน เมื่อเส้นแบ่งระหว่างผู้สร้างที่เป็นมนุษย์กับ AI มันอาจจะ พลาดเลือนลงไปเรื่อยๆ